สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู เจ้า Sumitomo เอช เอช สองหนึ่งศูนย์ หก ครับ มาดูการทำงานของเขาหน่อยคุณผู้ชม ตอนนี้เขาก็ ทำการขุดบ่อไบโอแก๊สครับ เปิดบ่อมาอีกลูกคุณผู้ชม เปิดบ่อมาอีกหนึ่งลูกครับ แกะกล่องโรงงานแรกครับสำหรับงานขุดบ่อไบโอแก๊สที่ยโสธรนะครับ เจ้า Sumitomo เอช เอช สองหนึ่งศูนย์ หก ประหยัดกว่ารุ่น F ไป เก้าหมื่น บาท มันมีอะไรแตกต่างกันบ้างพี่ เห็นคอมเมนต์กันเยอะนะครับ ที่ผมลงภาพไปในเพจนะครับ ก็สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆภายนอกเท่าที่เรามองเห็นนะครับ ก็ คือถ้าเป็นรุ่น F นี่ก็จะมีสติกเกอร์ F แล้วก็ จะมีสติกเกอร์เสือนะครับ ที่อ่านว่า แมคแคน หรือว่า มาแคน นะครับ ก็เป็นผู้ผลิตนะครับ บริษัท มาแคน นะครับ หรือว่า แมคแคน เป็นผู้ ผลิตรุ่น F หรือว่าเอารุ่น F ไปแต่งก็คือมีการเสริมซองล้อนำนะครับ ก็คือเสริมซองล้อนำให้สองฝั่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นไม่ F ก็จะไม่มีการเสริมให้ แล้วก็เขาจะเปลี่ยนจาก แคเรียบนที่รองรับโซ่นะครับ กลายเป็น roller บนนะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่ง ทำให้รองรับโซ่ได้ดีนะครับ โซ่ก็จะประคองโซ่ได้ดีกว่าเดิมนะครับ เวลาเดิน แล้วก็ที่แตกต่างกันอีกก็จะเป็นภายในของ boom arm นะครับ ภายใน boom arm จะมีการเสริม แข็งหรือว่ามีการเพิ่มเหล็กนะครับ ให้ มันมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็คือ ความแตกต่างคร่าวๆนะครับ แล้วกับรุ่น F กับไม่ F นะครับ พวก การ์ดกันโซ่ตกก็มีนะครับ ถ้าเป็นรุ่น F รู้สึกว่าจะเสริมให้สองนะครับ สองตัวนะ แต่ถ้ารุ่น หกธรรมดานี่ก็จะมี ก็จะให้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวกลางๆตัวเดียว ก็จะประหยัดงบไป เก้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับคนที่ ใช้รุ่นหกธรรมดา แรงม้าแรงบิดเครื่องยนต์ปั๊มทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมด เออแล้วก็รุ่นรุ่น F นะครับ ลืมบอกไปรุ่น F จะมีการเสริมเวทให้หนัก มากกว่าเดิมอยู่ สามร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็คือ เขาไปเสริม ภายใน boom arm มันก็จะหนักกว่าเดิมใช่ไหมครับ ก็มีการเสริมเวทเพิ่มอีก สามร้อย โลนะครับ ก็โดยรวมแล้วรุ่น F ก็จะหนักกว่ารุ่น สองร้อยสิบ ธรรมดาอยู่ประมาณ ห้าร้อย กิโลนะครับคุณผู้ชม หนักกว่าอยู่ครึ่งตันครับโดยประมาณ รถ ใหม่แกะกล่องครับโรงงานแรกทำงาน ทั้งวันไม่มีปัญหาครับรถใหม่เนี่ย งานออกไวด้วย ไม่ได้จอดซ่อมจอดอะไรครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียว แดดไม่มีนะครับบรรยากาศร้อนอบอ้าวครับคุณผู้ชมแดดไม่มี มีมาหน่อยนึงก็เจอเมฆฝนมาบดบังครับ ตักดินเปียกครับค่อนข้างที่จะตักง่ายแล้วก็อุ้มได้ดีด้วยนะครับ วันนี้ฟันปีศาจไม่ได้ทำงานเลยคุณผู้ชม ไม่ได้โชว์ฤทธิ์เดชเลยครับฟันปีศาจ เจอดินอ่อนก็จะขุดง่ายหน่อยครับ ถึงจะไม่ใช่รุ่น F แต่ก็ยังเสริมแผ่นเหล็กพิเศษสามแฉกให้ที่ปลายอาร์มอยู่ครับคุณผู้ชม ปัจจุบันนี้เขาก็เลือกบุ้งกีได้นะครับว่าจะเอา ศูนย์จุดเก้าสอง หรือว่าจะเอา หนึ่ง คิวนะครับเลือกได้เลยทุกวันนี้ มีช้อยให้เลือกครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับตัวนี้สามสี่สี่ รถดำวิ่งกันอยู่สามดำนะครับ วิ่งกันอยู่สามดำหรือว่าสามคัน พอดีครับได้รอบครับ ได้รอแมคโครตักดินอยู่ประมาณนาทีหนึ่งครับ นาทีไปหาสองนาทีครับ ว่าแมคโครนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแมคโครนี้ก็คือไม่ได้พักเลยนะครับ แต่ว่าเสียจะใช้โหมดธรรมดาในการทำงานนะครับโหมดประหยัดเลยล่ะ โหมดประหยัดแล้วก็น่าจะเร่งไม่สุดด้วยนะครับ ก็คือเน้นการทำงานไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ถ้าเร่งไวเต็มเร็วก็ได้รอรถดัมเหมือนเดิมครับฟรีแอร์ทิ้ง ถ้าเร่งเท่านี้ก็ นี่ครับรถดัมวนมาหนึ่งรอบ จอดรอนิดหน่อยครับ นาทีหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้จัดให้ชมสามดัมนะครับคุณผู้ชม อ่ารอนิดหน่อยครับรอไม่ถึงนาทีครับ อ่า วิกเตอร์ รหัสสองหนึ่งศูนย์น่าจะผลิตที่ อินโดนีเซียหมด นะครับทั้ง รุ่นห้ารุ่นหก ถ้าเป็น รหัสสองร้อย สองร้อย แอล ซี นี่ถึงจะผลิตที่ญี่ปุ่นนะ ดินไม่ค่อยแข็งมากครับก็ถือว่าอ่อนเลยครับดินเขา แบบนี้ก็ไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิงเยอะนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเขาก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสิบสามลิตรต่อชั่วโมงครับตัวนี้ อีซูซุนี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับ สิบสองจุดห้า สิบสาม ลิตรต่อชั่วโมงครับ แต่จริงๆรถเครื่องยนต์สี่สูบ Euro ทรีนี่ก็ ไม่หนีห่างกันมากครับ กินไม่ต้าไม่น่าจะต่างกันเกินลิตรนะครับสำหรับรหัสสี่สูบนะทั้ง จี โอ ห้า อี ทั้ง ซี เอ็ม ห้าสิบ ทั้ง ซี เอช เค หนึ่ง นะครับ อ่าเริ่มเพิ่งจะมีแดดเข้ามา อืม น่าจะขุดกันอีกหลายเดือนครับ กว่าโรงงานจะเสร็จ กว่าโรงงานจะเสร็จครับ ถ้ามีงานต่อยาวๆ น่าจะหมด พี เอ็ม อยู่นี่แหละ <laughs> น่าจะหมด พี เอ็ม เจ็ดพัน ชั่วโมงอยู่นี่ละมั้ง ไม่แน่นะครับ รถทำงานวันละเก้า วันละสิบชั่วโมง ทุกวันทุกวันนะครับ ทำอยู่เป็นปีก็ไม่แน่คุณผู้ชม อ่า โอ้ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วดูอีกดำแล้วกันคุณผู้ชม ดูอีกดำหนึ่งครับ อ่า เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ อีกคัน ก็ใช้เวลาตักอยู่ สามนาทีต่อดำครับ สามนาทีครึ่งต่อดำ เขาก็ใส่ไปสิบตัก สิบเอ็ดตักอยู่ครับคุณผู้ชม เอฟ ซี ถามผมว่าเมื่อไหร่รุ่นเจ็ดจะเข้าไทย โกเบเอารุ่นสิบสองเข้าตอนไหนก็ รุ่นเจ็ดซูมิโตโมก็เข้าไทยตอนนั้นแหละครับ เพราะว่า เขาเกิดมาคู่กัน เขาเกิดมาแข่งกันนะครับสำหรับซูมิโตโมแล้วก็โกเบนะครับ เพราะว่าตอนคลอด Mark สิบ เขาก็ก็คลอดรุ่นหกมาไล่ๆเรื่อยๆกันนะครับ ถ้าโกเบขายรุ่นสิบสองเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับรุ่นเจ็ดก็จะเข้าไทยทันที โอ้น่าจะยาวอยู่ครับคลิปนี้มีเบียดเบียดสิบห้านาที อืม ดินก็น่าจะหมดมุมนี้พอดีครับสำหรับดัมนี้ นี่ครับเขาขุดมาคุณผู้ชม เอ่อน่าจะขุดมาได้ประมาณ สองสาม วันแล้วครับเนี่ย โอเคคุณผู้ชมครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนในช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าสมิตโม เอช เอช สองหนึ่งศูนย์ หก ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กับพี่ๆทีมงานรถดำสิบล้อภูริพัฒน์ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ